สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอาใจคอซีรีส์เกาหลีนะครับ ซึ่งมีอยู่มากในเมืองไทยครับ เรื่องราวที่นำฝากก็มาจากเว็บแคทดัมนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะพูดในประเด็นที่ว่า 9 ซีรีส์เกาหลีครับ ที่เรตติ้งดีตลอดกาลบนช่องฟรีทีวีเกาหลีใต้ นับตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาครับ หรือ 10 กว่าปีเนี่ย เรื่องอะไรที่โด่งดังมากที่สุดนะครับ โดยฟรีทีวีนี่แน่นอนว่ามันเป็นทีวีที่เข้าถึงคนได้มากที่สุดนะครับในประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย 9 ซีรีส์เนี้ยต้องดังจริงๆนะครับในประเทศเกาหลี เผื่อใครเนี่ยมีความสนใจนะครับ ที่จะตามเก็บซีรีส์เกาหลี แต่ว่าไม่รู้จะดูเรื่องไหนเนี่ย เราก็มีแนะนำแล้วกันครับ 9 เรื่องที่เรตติ้งดีที่สุดตลอดกาล โดย 9 ซีรีส์เกาหลีเรตติ้งดีที่สุดตลอดกาลอันดับที่ 10 ครับ เรื่องประธานาธิบดีกับคุณนายครับ กับคุณชายบอดี้การ์ด Big Things ปี 2010 ครับ เรตติ้ง 24.4% ครับ อันดับที่ 9 ตระกูลรักหักเหลี่ยมแค้น East of Eden ปี 2008 เรตติ้ง 24.8% นะครับ อันดับที่ 8 Boy Over Flowers ปี 2009 หรือว่า F4 เวอร์ชันเกาหลีนั่นเอง เรตติ้ง 25.7% ครับ อันดับที่ 7 ครับ ลีซาน จอมบัลลังก์พลิกแผ่นดิน ปี 2007 เรตติ้ง 26.4% ครับ อันดับที่ 6 นักฆ่าล่าหัวใจเธอไอริส ปี 2009 เรตติ้ง 28.4% ครับ อันดับที่ 5 ครับ ชีวิตเพื่อชาติ รักนี้เพื่อเธอ ปี 2016 เรตติ้ง 28.6% ครับ อันดับที่ 4 แทกิว ยอดพยัคฆ์นักล่า ปี 2010 เรตติ้ง 31.7% อันดับที่ 3 Moon Embracing the Sun ปี 2012 เรตติ้ง 33% ครับ อันดับที่ 2 นะครับ ชอนด็อก มหาราชินี 3 แผ่นดิน ปี 2009 เรตติ้ง 33.6% ครับ และอันดับ 1 นะครับ คิมทักกู ยอดชายนายขนมปัง ปี 2010 เรตติ้ง 36.4% ครับ ก็เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวที่ นำมาฝากเนาะ ก็เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับ ซึ่งสารภาพตามตรงว่า <laughs> ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ใน list เนี่ย รู้สึกว่าจะได้ดูแค่ Boy Over Flower นะครับ หรือว่ารักฉบับ ใหม่หัวใจสีดวงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเป็นคอซีรีส์เกาหลีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ <laughs> ไม่คุ้นนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่า คอซีรีส์เกาหลีแฟนพันธุ์แท้เนี่ย น่าจะดูกันหมดแล้วนะครับสำหรับ 9+1 เรื่องที่นำมาฝากกัน ผมก็เล็งๆไว้นะครับ เล็งอันดับหนึ่งคิมทักกู ยอดชายในขนมปัง ผมคิดว่า จะลองไปหามาดูบ้างดีกว่านะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ เป็นวงการบันเทิงเกาหลี แล้วก็เป็นเรื่องซีรีส์เกาหลีที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปเนี่ย อยากให้คนอื่นรู้ว่ามี 9 อันดับนี้อยู่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับ ปริศนาคดีลึกลับ ฟุตบอล วงการบันเทิง เกี่ยวกับโดยเฉพาะภาพยนตร์หรือซีรีส์ อะไรประมาณนี้ก็ ฝากติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ เพราะผมจะ นำมาฝากเรื่อยๆนะครับ เหตุการณ์ที่น่าสนใจแบบนี้ คลิปเสียงแบบนี้ รับรองว่า ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวจะ ลงเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเลยนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ